สิบตำนานวัดที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทย กำไลอาถรรพ์แห่งวัดสุวรรณาราม สำหรับอันดับสิบ วัดสุวรรณาราม ตั้งอยู่ที่แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เดิมเรียกว่าวัดทอง ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี โดยว่ากันว่า เคยเป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากสิน ให้นำเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้ว มาประหารชีวิต จึงทำให้มีเรื่องสยองขวัญเยอะอยู่เหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่า เคยมีการขุดปรับพื้นที่บริเวณลานวัดสุวรรณาราม และพบกระดูกคนอยู่มากมาย มีคนงานคนหนึ่งพบกำไลทองของอยู่ที่ท่อนกระดูกแขน และได้แอบเอาไปขาย นำเงินไปหาเลี้ยงภรรยาที่กำลังท้อง แต่คืนนั้น ปรากฏว่าก็ได้ฝันเห็นทหารพม่ามาบีบคอ ทวงกำไลคืน และท้ายที่สุด ภรรยาของเขาก็เสียชีวิต แบบที่เรียกได้ว่าตายทั้งกลม ต่อมาจึงมีการตั้งศาลเพียงตา ไว้ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณแห่งนี้ อันดับเก้า ต้นอโศกผีสิงวัดปทุมคงคา วัดปทุมคงคา ตั้งอยู่ที่แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ซึ่งเป็นโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ทราบไหมว่าในอดีตเคยเป็นวัดที่ถูกทิ้งร้างห่างไกลผู้คน ดูวังเวงและน่ากลัว และเคยเป็นลานประหารชีวิตเหล่าเชื้อพระวงศ์หลายๆพระองค์ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า ที่วัดปทุมคงคา เคยมีต้นอโศกผีสิงอายุร้อยปี ตั้งแต่งานอยู่ในวัด ชาวบ้านย่านนั้นต่างเล่ากันว่า มีวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆ ในหลายรูปแบบ และมักจะหายวับเข้าไปในต้นอโศก เรียกว่าเฮี้ยนจนชาวบ้านหวาดกลัวไม่กล้าเข้าวัด จึงถูกตัดโค่นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เรื่องราวทั้งหมดจึงเงียบลงได้ และปัจจุบันจึงกลายเป็นวัดแห่งหนึ่ง อันดับที่แปด ศพอั้งยี่ผีหัวขาดวัดเมือง วัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดเมือง ตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างบ้านแปลง เมืองของฉะเชิงเทรา ในปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบเจ็ด เก่าแก่และสวยงามมาก แต่รู้ไหมว่าภายใต้ความสวยงาม หลบซ่อนตำนานวิญญาณเฮี้ยน ที่ชาวฉะเชิงเทราต่างหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าย่างกาย เข้าไปในวัดในยามวิกาลอย่างแน่นอน ในอดีตที่วัดแห่งนี้ เคยเป็นลานประหารมาก่อน โดยเป็นการประหารชีวิตอั้งยี่ เมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่สาม ศพอั้งยี่แต่ละศพเป็นผีหัวขาด และถูกนำไปฝังแบบไร้ญาติ ว่ากันว่าก่อนตายพวกเขา เต็มไปด้วยความกลัว และความเกลียดชัง วิญญาณทั้งหลายสิงสถิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ ด้วยความหิวโหย ไม่มีใครทำบุญให้ จึงกล่าวขานกันว่าวัดนี้เป็นวัดผีดุ มานับตั้งแต่บัดนั้น อันดับที่เจ็ด สำนักสงฆ์ร้าง วัดท่าลาดใต้ อีกหนึ่งตำนานสยอง วัดที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทย ของฉะเชิงเทรา วัดท่าลาดใต้ ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสำนักสงฆ์ร้าง เจ้าอาวาสวัดเล่าว่า พื้นที่บริเวณนี้เป็นมรดกตกทอดจากบิดาของ พระอาจารย์ส้วน ปัญญาทโล อดีตเจ้าอาวาส วัดท่าลาดใต้ พระเกจิรูปดังผู้นี้ ปั้นรูปปั้นต่างๆขึ้นมากมาย ทั้งกุมารทอง นางกวัก ตุ๊กตาเด็ก กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระอาจารย์ส้วน มรณภาพลง ตั้งแต่นั้น สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ไร้พระสงฆ์เข้ามาจำวัด เล่าลือกันว่า หลายครั้ง ทางวัดท่าลาดใต้ ได้ให้พระสงฆ์เข้ามาฟื้นฟูสถานที่ แต่ไม่เคยมีพระรูปไหนอยู่ได้ อ้างพบเห็นสิ่งที่ชวนพิศวง ทั้งงูยักษ์เลื้อยผ่าน ได้ยินเสียงดังแปลกๆคล้ายเสียงคนพูดคุยกัน จนสุดท้าย จำเป็นต้องปล่อยให้ทิ้งร้างเหมือนเดิม เพราะกล่าวกันว่า มีวิญญาณไร้ญาติ ชิ้นส่วนคนตายของมากมาย ถูกลงอักขระอาคมไว้ในรูปปั้นเหล่านั้น ทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีพลังเฮี้ยนสูงมาก จนทำให้พระสงฆ์เองก็ยังอยู่ไม่ได้ อันดับที่หก อาถรรพ์ฆ่าตัวตาย วัดกระซ้าย ใครเคยได้ยินชื่อวัดกระซ้ายบ้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีตเรียกว่า วัดกระชายธรรมราชา เป็นวัดประจำพระองค์ ของสมเด็จพระเอกาทศรส ที่ถูกบูรณะขึ้น ปัจจุบันเป็นวัดสวยงามเก่าแก่ ในเวลากลางวัน แต่หาได้รู้ว่า วัดแห่งนี้ได้แอบซ่อนเรื่องราวอาถรรพ์ไว้ ให้คนในท้องถิ่นได้หวาดผวากัน เรื่องชวนขนหัวลุกมีอยู่ว่า ในอดีตเคยมีนักล่าสมบัติเข้ามาขุดสมบัติทรัพย์สินในบริเวณวัดกระสายแห่งนี้ และปรากฏว่า ในระหว่างที่กำลังขุดจู่ๆก็มีน้ำท่วมเอ่อล้นขึ้นมาจากไหนไม่รู้ พวกเขาจึงต้องแหวกว่ายเอาชีวิตรอด แต่กลับกลายเป็นว่าแท้จริงแล้ว พวกเขากำลังทำท่าว่ายน้ำอยู่บนพื้นดิน จนเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล และหลังจากนั้น จนถึงปัจจุบันเอง ก็ชอบมีชาวไทยและชาวต่างชาติมาฆ่าตัวตาย ที่นี่กันเป็นประจำ ชาวบ้านจึงพากันเล่าลือถึงความน่ากลัวของวัดแห่งนี้ อันดับห้า คุ้มโบราณสุดเฮี้ยนวัดปราสาท วัดปราสาท วัดเก่าแก่แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี สร้างขึ้นมาตั้งแต่ตอนสมัยอยุธยาตอนปลาย บริเวณโดยรอบเคยขุดพบกำแพงเมืองอายุกว่า สามร้อย ปี ในเวลากลางวัน คนมักจะมาชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรม แต่ตกกลางคืนหารู้ไม่ว่า บรรยากาศยามดึกของวัดแห่งนี้ น่าวังเวง และชวนขนหัวลุกอย่างมาก บริเวณด้านหลังของวัด จะมีคุ้มเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าเป็นของพระนางอุสาวดีเทวี ซึ่งผู้คนแถบนั้นเรียกกันว่า เจ้าแม่ เป็นคุ้มที่ดูทรุดโทรมและถูกทิ้งร้าง ชาวบ้านแถบนั้นเล่าลือกันว่า เวลากลางคืน ใครได้เดินผ่านบริเวณคุ้มดังกล่าว ก็ต้องเสียวสันหลังกันทุกคน และถ้าหากมีคนเมา ไปแสดงกิริยาวาจาจาบจ้วง ก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆน่าขนหัวลุก จนต้องกลับมาขอขมากันทุกราย อันดับที่สี่ แม่นาคพระโขนง วัดมหาบุตร ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวแม่นาคพระโขนง เรื่องของหญิงสาวผู้หนึ่งที่ตายท้องกลมระหว่างรอสามีพี่มาก กลับมาจากการออกไปรบ ซึ่งวิญญาณของเธอได้เฝ้ารอที่ริมคลองอย่างเงียบๆ บางก็ชอบออกปรากฏกายให้ชาวบ้านเห็น ยืดมือเก็บมะนาวบ้าง ร้องโหยหวนบ้าง พี่มากกลับมา เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับผีนางนาคอย่างไม่รู้ตัว ชาวบ้านช่วยกันเตือนก็ไม่ฟัง จนไปหลังเมื่อรู้ว่าความจริง นางนาคได้ตายไปแล้ว จึงวางแผนหนีไป และสุดท้ายสมเด็จพระจารย์โต ก็ได้มาช่วยสะกดวิญญาณนางนาคถ่วงน้ำ และปัจจุบันก็ได้มีศาลแม่ย่านาค ตั้งอยู่ที่แขวงอ่อนนุช เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร และยังมีชาวบ้านไปที่วัดแห่งนี้ กันเพื่อขอพรความรัก ขอเลขเด็ดกันทุกคืน ก่อนหวยออก ท่ามกลางบรรยากาศร้อนๆ อันดับที่สาม วิญญาณนักโทษแห่งวัดพระพลาชัย สำหรับอันดับที่สาม วัดที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทย เคยทราบตำนานวัดพลับพลาชัย ย่านป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร มาก่อนหรือไม่ว่า วัดแห่งนี้ตั้งอยู่หลังวัดเทพศิรินทร์ ภายในมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด แต่เดิมวัดพลับพลาชัย มีชื่อเรียกว่าวัดโคก หรือวัดโคกอีแร้ง เพราะเดิมทีวัดแห่งนี้ เป็นที่ประหารนักโทษ ที่มีอีแร้งซุกซุม มาก ศพที่ประหารแล้วถูกส่งออกมาด้านหลังวัดสระเกศ บริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่าประตูผี บางครั้งทางวัดก็จะปล่อยให้อีแร้งมากินศพที่ถูกประหาร ต่อมาเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น ก็มีการสร้างถนน ขุดถนนหน้าวัดเพื่อซ่อมแซม และปรากฏว่า พบโครงกระดูกอยู่ใต้ดินเต็มไปหมด มีเรื่องราวสยองขวัญ มีคนพบวิญญาณนักโทษเดินไปเดินมาบริเวณวัด เดินลากโซ่กันเสียงดังในยามดึก ทำให้วัดแห่งนี้เป็นวัดที่น่ากลัวมากแห่งหนึ่ง ที่ชาวกรุงเลื่องลือกันเลย อันดับที่สอง ตำนานแร้งจิกศพวัดสระเกศ อันดับที่สอง ชาวกรุงเทพคงรู้จัก ภูเขาทองกันดี หรือวัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร ที่ตั้งอยู่ณแขวงบ้านบาท เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นเขตภายในกำแพงเมือง ศูนย์รวมบ้านเรือนและถิ่นที่อยู่อาศัย แต่ทราบไหมว่า ก่อนที่วัดจะสวยงามที่โดดเด่นเป็นศรีกลางกรุงเทพนั้น ในอดีตเคยเป็นถิ่นเก็บศพนับหมื่นแสน ที่เฮี้ยนมากอันดับต้นของไทย ทุกคนคงได้เคยได้ยินเรื่อง อหิวาตกโรคที่ระบาดหนักมากในยุคนั้น เรียกได้ว่ามีคนตายเป็นกองพะเนิน และจะต้องแบกศพจากภายในกำแพงผ่านประตูผี ออกมาไว้ที่วัดสระเกศเพื่อขุดหลุมฝัง มีบรรดาฝูงแร้งมากมายมาจิกกินศพ และส่งเสียงร้องทั่วท้องฟ้า สร้างความหวาดกลัวให้ชาวกรุงเทพอย่างมาก และยังมีเรื่องเล่ามากมายให้เห็นว่าวิญญาณ ได้ยินเสียงคนเจ็บไข้ ใกล้ตายร้องโหยหวนกันไป ทั่ววัดอีกด้วย น่าสยดสยองที่สุด อันดับที่หนึ่ง เรื่องเล่าผีเปรตแห่งวัดสุทัศน์ อันดับที่หนึ่ง สืบเนื่องมาจากตำนานวัดสระเกศมาต่อกันที่ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ที่ตั้งอยู่ณแขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้โด่งดังที่สุดในประเทศไทย ขึ้นชื่อเรื่องตำนานผีเปรต ทุกคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าในยุคนั้นเป็นยุคที่ทำให้คนไทย ออกสันขวัญแขวน กันมากที่สุด พอมีอหิวาตกโรคระบาด ยิ่งกว่าโควิด สิบเก้า มีการขนศพมากมายไปไว้ที่วัดสระเกศ และว่ากันว่าเมืองกรุง กลายเป็นเมืองแห่งคนตาย ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพ ผู้คนหวาดกลัว ต่างเล่าลือผีกันไปทั่ว วัดสุทัศน์เองก็มีความเชื่อว่า มีคนพบเห็นวิญญาณผีเปรตอยู่บ่อยๆ บางก็เห็นเงาดำสูงใหญ่ บางก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวโหยหวนไปทั่ว ทุกคืนเดือนเพ็ญ คืนวันพระวันโกน ทำให้คนกรุงเทพกลัววัดสุทัศน์กันมาก จึงมีคำกล่าวว่า แหลงวัดสระเกศ เป็ดวัดสุทัศน์ เป็นของคู่กัน ขอจบ สิบ วัดตำนาน เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ